แล้วก็เส้นของเราลงไปผัดเลย มาทุกคนวันนี้เราจะมาทำสปาเกตตี้หอยตลับนะครับ จะเป็นหอยตลับแบบแกะเสร็จแล้วนะครับ แบบเนี้ย เราจะผัดแบบไทยๆนะครับ สปาเกตตี้หอยตลับสไตล์ไทยนะครับผมใส่น้ำมันลงไปนะครับ ไม่ต้องใส่เยอะนะครับ เสร็จแล้วใส่กระเทียมลงไปผัดครับ พร้อมกับพริก ผัดให้มีกลิ่นหอมนะ แล้วก็เติมหอยตลับของเราลงไปเลย ใส่เยอะๆไปเลย จะได้อร่อย ปรุงรสนะครับด้วยน้ำตาลนิดนึง น้ำมันหอยนิดหน่อย พริกไทยครับ เกลือนิดนึงครับ หนึ่งหยิบมือ รสดีตามสไตล์ไทย เราจะลวกเป็นแบบออเดนเต้นะ เพราะว่าเราชอบกินแบบออเดนเต้ ถ้าใครชอบสุกก็ ลวกให้มันสุกๆไปเลยครับ ใส่น้ำสต๊อกหอยตลับของเราลงไปครับ ชิมครับ อืม อร่อยเลย ไม่ต้องปรุงเพิ่ม แค่นี้ครับผม เราก็มาโรยหน้าด้วยใบ โหระพา สวยๆ ปิดแก๊สครับผมจัดจานได้เลย มาจัดจานกันครับ นี่น่ากินมาก อันนี้คือเยอะมากเลยนะครับ กินคนเดียวนี่จุกไปเลยนะ นี่ สปาเกตตี้หอยตลับแบบจุกๆครับ นี่น่ากินไหมครับ เสร็จแล้วครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับผม